สวัสดีค่ะสวัสดีวันช้างไทยวันนี้นะคะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็ เป็นวันช้างไทยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะวันนี้แม่ควานไม่ได้ไลฟ์ผลไม้มาสี่ห้าวันแล้วนะคะแต่วันนี้ก็เป็นวันช้างไทยนะคะแม่ควานก็ได้ เอาคะแนนที่แม่แม่เคย ซื้อผลไม้ออนไลน์น้องขวัญนะคะวันนี้เป็นวันช้างไทยแม่ควานก็ได้ ซื้อผลไม้ให้น้องขวัญกับแม่พลอยได้กินนะครับ ได้กินนะคะวันนี้เป็นวันช้างไทยก็เลยแม่ควานไม่ได้ไลฟ์ขายก็เลยอย่ามาป้อนน้องช้างนะคะดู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  อยากกินแล้ว อยากกินแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ป้อนลูกเดี๋ยวแม่ป้อนเออเดี๋ยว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 แม่ป้อนเออ เดี๋ยวแม่ป้อนก่อนวันนี้เป็นวันช้างไทยนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาวันนี้เป็นวันช้างไทยนะคะ แม่ควานก็เลย เลี้ยงน้องช้างให้น้องช้างได้กินนะคะวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ขายผลไม้ก็ จากคะแนนที่พ่อพ่อคุณพ่อคุณแม่เคยให้นะคะ เคยซื้อผลไม้ออนไลน์นะคะวันนี้ก็มาป้อนน้องช้างนะคะมาป้อนน้องขวัญกับแม่พลอยนะคะแม่พลอยสวัสดีแม่ขวัญสวัสดีนะลูกแล้วสวัสดีค่ะ สวยอีกสวยอีก เออเอากินนี่เป็นวันช้างไทยนะลูกแม่เลี้ยงนะคะ นี่นะคะกินเลยนะคะเป็นวันช้างไทยแม่ป้อนให้น้องช้างได้กินนะคะ นี่ก็ จะเอาไปให้แม่เขานะคะคุณพ่อคุณแม่ขานี่นะคะ จะเอาไปเลี้ยงแม่เขาอีกตะกร้าหนึ่งนะคะเป็นวันช้างไทยในวันนี้นะคะ นี่นะคะ น้องช้างก็ได้กินแล้วนะคะนี่นะคะวันช้างไทยก็ได้กินแล้วแม่ควานก็ได้เลี้ยงน้องช้างนะคะ นี่ก็เอามาให้แม่พลอยกินด้วยนะคะ นี่เป็นแม่ของน้องขวัญนะคะ นี่ แม่ควานก็เลี้ยงทั้งแม่และลูกเลยนะคะเอาแม่พลอยวันนี้เป็นวันช้างไทยนะลูก สุขภาพแข็งแรงนะอายุมั่นขวัญยืนอยู่กับ แม่ไปไปนานๆนะลูกโอ้ยน้ำตาไหลเลย วันช้างไทยวันนี้แม่ควานก็ได้ซื้อให้น้องช้างได้กินนะคะถึงแม่ควานไม่ได้ไลฟ์ขายผลไม้ก็ แม่ควานก็จากคะแนนแม่แม่ที่ทุกท่านนะคะที่เคย ซื้อผลไม้ออนไลน์ให้น้องช้างนะคะวันนี้ก็ได้มาซื้อให้น้องช้างกินนะคะนี่นะคะกินไปแล้วนะคะ ไหนลูก วันนี้มีกล้วยกับแตงนะคะ ได้มาให้น้องช้างกินในวันช้างไทยนะคะ ไหนดูน้องขวัญเรานะคะวันนี้น้องขวัญเรากินแบบไหนเนาะน้องขวัญนะคะ กินจุๆไปเลยนะคะวันนี้วันช้างไทยด้วยลูก ขอให้น้องขวัญนะคะจง สุขภาพแข็งแรงนะลูก อย่าดื้อนะคะ เป็นคนดีของแม่จันนะคะลูก ไหนดูสิ กินแล้วกินจุๆเลย ฝากขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ขา เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้ว วันช้างไทยนะคะกราบขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เมตตาคะแนนนะคะ ที่เคยไลฟ์ผลไม้ออนไลน์นะคะ แม่ควานวันนี้แม่ควานก็ได้คะแนนส่วนนั้น บางส่วนก็แบ่งมาซื้อผลไม้ออนไลน์ให้น้องช้างกินในวันช้างไทยนะคะ ดูกินจุๆเลยน้องขวัญเรากับแม่พลอยนะคะด้านโน้นเป็นแม่พลอยนะคะ แม่พลอยก็ใส่ให้กินในตะกร้านะคะส่วนน้องขวัญก็กะละมังนะคะ นี่นะคะน้องขวัญกินแล้วนะคะ กินให้อิ่มเลยลูก วันนี้แม่เลี้ยงนะเป็นวันช้างไทยให้ลูกได้กินนะน้องขวัญนะคะ แม่พลอย วันนี้ดูแม่พลอยเราก็ เป็นวันช้างไทยด้วยไม่รู้เป็นไรนะคะแม่พลอยน้ำตาไหลนะคะ ดูแม่พลอยไม่รู้อะไรโดนตานะคะคุณพ่อคุณแม่คะ เป็นวันช้างไทยด้วยแม่พลอยก็น้ำตาไหลเลยนะคะ พลอยเป็นไรลูก กินแล้วนะคะ วันช้างไทยแม่ควานก็ขอให้แม่พลอยนะคะจงมีแต่ความสุขนะแม่พลอย สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะลูก อยู่กับแม่ไปนานๆนะคะ นี่เป็นแม่พลอยจ้ะอวยพรให้แม่พลอยแล้วนี่น้องขวัญเรานะคะ น้องขวัญจ๋าวันนี้เป็นวันช้างไทยนะลูก ก็ให้น้องขวัญนะคะสุขภาพแข็งแรงอย่าดื้อนะ อย่าดื้อนะลูก นี่ได้กินแล้วนะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังน้องขวัญ Family นะคะนี่นะคะ แม่ควานให้กินในวันช้างไทยนะคะแม่ควานเลี้ยงเองเลยนะคะวันนี้ซื้อให้น้องช้างได้กินนะคะ ดูดูดูน้องช้างเราได้กินแล้วนะคะ <laughs> น้องขวัญเรา กินจุๆเลยลูกวันนี้แม่เลี้ยง วันนี้แม่จันแม่ควานเองนะคะเลี้ยงน้องช้างเองเลยนะคะ เป็นวางช้างไทยนักจะซื้อให้น้องช้างได้กินนะคะ กินอย่างสบายเลยนะคะกระดิกหูเลย <laughs> กินอย่างมีความสุขเลยน้องขวัญนะคะ น้องขวัญกับแม่พลอยดูแม่พลอยด้านโน้นนะคะกิน ก็กระดิกหูไปมาเลยนะคะกินอย่างมีความสุขเลยนะคะ วันนี้กินเบ็ดอย่างไม่รอนานนะคะ แม่ควานมาปุ๊บก็เทให้กินเลยเทใส่กะละมังล้างใส่ กะละมังแล้วก็ให้น้องช้างได้กินเลยนะคะเป็นวันช้างไทยนะคะ ก็ให้น้องช้างนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงอย่าดื้อนะคะ น้องขวัญกับแม่พลอยเป็นคนดีของพ่อควานแม่ควานนะคะ ให้แม่ควานก็ ขอจบคลิปไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ